วันที่ทุกคนรอคอยใกล้มาถึงแล้วครับ กกต.ประกาศเตรียมรับรองผลการเลือกตั้งภายในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ คุณอิทธิพรบุญประคองนะครับประธานกกต.ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวช่วงเช้าที่ผ่านมาครับว่าเตรียมรับรองผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการส่งข้อมูลนะครับในเรื่องของการรับรองผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเข้าที่ประชุมของกกต.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่การที่จะออกมายืนยันหรือว่ารับรองผลการเลือกตั้งได้จะต้องมีข้อมูลที่แน่นกว่านี้นั่นเองทำให้จะต้องเข้าสู่การประชุมอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็จะพิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ด้วยพร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าการประกาศรับรองผลเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายคือกฎหมายเนี่ยกำหนดให้ว่าต้องประกาศผลให้เร็วที่สุดหรือว่าภายในหกสิบวันหลังจากวันเลือกตั้งนั่นเองซึ่งตรงนี้ครับทางประธานของกกต.ก็ยืนยันว่ายังอยู่ภายในระยะเวลากรอบเวลาที่กำหนดนะครับส่วนข้อมูลที่ได้รับมานะครับจะเป็นข้อมูลจากผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดทั่วประเทศครับส่งข้อมูลเข้ามาไอ้ข้อมูลที่เราพูดกันถึงเนี่ยมันก็คือข้อมูลคำร้องต่างๆต่อสสนะครับว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่ข้อมูลที่ว่านี้ก็คือคุณสมบัติต้องห้ามของสสครับว่ามีสสท่านไหนเข้าข่ายความผิดต้องห้ามตามคุณสมบัติของสสหรือเปล่าซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจะพิจารณาให้เร็วที่สุดอย่างน้อยจะพิจารณาแล้วก็ประกาศออกมาก่อน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าข้อมูลทุกอย่างมันครบถ้วนจริงๆสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประกาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์หน้าเลยครับพร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งปีนี้จะต้องเร็วกว่าปี หกสอง อย่างแน่นอนส่วนประเด็นเรื่องของเอกสารหลุดนะครับไม่รับรองผลการเลือกตั้งสสเจ็ดสิบเอ็ดคนเป็นเอกสารจริงหรือไม่ทางกกต.ออกมายืนยันครับว่าเอกสารที่หลุดมานั้นเป็นเอกสารจริงที่ส่งเข้าสู่ที่ประชุมของกกต.นะครับแต่ไม่ใช่เอกสารทั้งหมดจริงๆมีข้อมูลเยอะกว่านี้แน่นกว่านี้ที่ประกอบในการพิจารณานั่นเองครับมาถึงตรงนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามสวนกลับเข้าไปทันทีฮะว่าจะมีโอกาสไหมที่จะไม่รับรองผลสสทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนครับทางคุณอิทธิพรบุญประคองครับก็บอกว่าไม่อยากจะพูดอย่างนั้นฮะต้องดูคำร้องครับว่าคำร้องเนี่ยร้องเรื่องไหนมาเกี่ยวกับการทุจริตหรือเปล่าถ้าเกี่ยวกับการทุจริตจะต้องมีการประชุมแล้วก็ต้องรอผลการประชุมด้วยว่าจะมีมติออกมาเป็นแบบไหนส่วนเรื่องของการแจกใบเหลืองใบส้มนะครับจะมีระยะเวลาในการดำเนินการยังไงคุณอิทธิพรก็บอกว่าไอ้ใบเหลืองใบส้มอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะมีการแจกก่อนการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอยู่แล้วส่วนจะแจกให้ใครต้องดูตามข้อมูลที่ได้มาตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับว่าจะแจกใบพวกนี้ให้กับใครบ้างนะครับส่วนเรื่องของการประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่คุณอิทธิพรก็บอกว่ายังสามารถทำได้เพราะว่ายังอยู่ในกรอบของระยะเวลาที่สามารถทำได้นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปพิจารณาคำร้องที่ส่งเข้ามานะครับแต่ยังไม่อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาคำร้องเหล่านี้นั่นเองอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยครับคือเรื่องของการถือหุ้น ไอ ที วี ของคุณทิมพิธาริมเจริญรัตน์นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้าสู่การประชุมขั้นตอนการไต่สวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ทางกกต.มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนไต่สวนเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันมีกรอบระยะเวลาในการสืบข้อมูลเรื่องนี้เนี่ย ยี่สิบ วัน แต่ถ้าภายใน ยี่สิบ วันนี้ยังหาบทสรุปไม่ได้ สามารถต่อเวลาได้อีก สิบห้า วัน และถ้าต่อ สิบห้า วันแล้วยังหาบทสรุปไม่ได้อีก ก็ยังสามารถต่อไปได้อีก สิบห้า วันนั่นเองซึ่งการที่จะพิจารณาได้ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับข้อมูลทั้งหมดที่ประกอบการพิจารณานั่นเองครับ มาถึงตรงนี้นะครับพวกเราทุกคนก็ต้องรอลุ้นแล้วละครับว่าสัปดาห์หน้าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามที่กกต.พูด เราก็อาจจะได้รับการรับรองสสจากการเลือกตั้งสักทีนะครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Spring News ของเราด้วยครับ